TED Youth Startup เปิดรับสมัครโครงการแล้วเย้เย้เย้
TED Youth Startup เปิดรับสมัครโครงการแล้ว เย้เย้เย้
คืออะไร
สมัครยังไง
ต้องทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวบอกให้ ตอบทุกคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับ TED Youth Startup
TED Youth Startup คืออะไร
TED Youth Startup คือทุนสำหรับนิสิตนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่ที่สนใจเริ่มต้นธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อพัฒนาธุรกิจบนฐานของเทคโนโลยีและนวัตกรรม
TED Youth Startup ให้ทุนเท่าไหร่
โปรแกรมต่างๆของ TED Youth Startup มีทุนสนับสนุนให้ดังนี้ โดยแต่ละโปรแกรมมีระยะเวลาการดำเนินการดังนี้
ผู้เข้าร่วมโครงการ TED Youth Startup ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการ TED Youth Startup มีดังนี้ Ideation Incentive Program โปรแกรม Proof of Concept
TED Youth Startup เปิดรับสมัครช่วงไหน
โครงการ TED Youth Startup จะเปิดรับสมัครเป็นรอบๆ โดยสามารถติดตามการประกาศรับสมัครได้ทุกช่องทางข่าวสารของ TED Fund เตรียมความพร้อมแล้วส่งใบสมัครได้เลย หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อ TED Fund ผ่าน Line Official at TED Fund ได้เลย